โอ้ หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
หลามปลาคอวะติ
โอ้ พอดีเลย
สมาชิกเราเพิ่มมาอีกคนนึง
สวัสดีค่ะ
ลูกไผ่เนี่ย
ลูกหมาครับ
สวัสดีครับ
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 คือเก่าเหรอมือนี้ก็ได้
ยัง
ช่วงโควิดสิเศร้า
โควิดสิเศร้าจังไดโควิดมันยังไม่หาย
มันสิเศร้าอยู่มืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะ
ว่า
กับเขามือนี้เสียเมียกับเขาสู้อาจารย์เหลือกิน หลามปลาคอ
หลามปลาคอวะติ
แม่นครับ
วิธีการเฮ็ดคือสิบ่ถามดอกคนก็สิเบิ่งใน YouTube กันหมดแล้วล่ะ
แม่น
แต่ว่าสูตรเจ้าเนี่ยสิเฮ็ดจังไดล่ะสูตรพ่อใหญ่อุบลทำยังไงเอาลองเฮ็ดให้เบิ่งกันน่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่อยู่บน
เดี๋ยวอันนี้อีหยังนี่
เจ้าจะกินเมียง
เมียงบ่ เอาอีหลีเจ้าคือตำเมียงนี่แม่ว่าพ่อใหญ่นี่แม่
โอ้ตายกะโคกเครื่องเทศ
เครื่องเทศมีอะไรบ้าง
หัวตะไคร้หรือหัวสิงไคร้ หอม ใบมะกรูด
พริก
พริก กระเทียม หอมแดง
อ๋อ
ทุกอย่างเลยวัน
จังใช่ได้หนีละ
ก็รวมกันเป็นเครื่องเทศ
ครับ
อ้าวหันสั่นยกมือไหว้หมู่เฮาสา
ไหว้เฮ็ดหยัง
คนละเทศคนละเทศ
เครื่องเทศ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็อย่าว่าเครื่องเนาะว่าเป็นพระเนาะ
เอ้ยก็เล่นน้ำเพิ่นแหน่ พอได้หัวได้ยิ้มสันดักว่า
เอาผงนัวให้ผมแน่อาจารย์
อิหยังผงนัว
ผงนัว
ผงชูรสอ่ะ
เจ้ามันสอดีไว้พ่อใหญ่อันนี้ไหม
บ่แม่น
โอ้ก็
เอามือคั่นรอดเอามือคั่นรอด
ให้ถามแหน่
เอามือคั่นมันบ่เข้านั่นล่ะ
โอ้ยอย่าเอามือคั่น
ไปล้างแล้ว
มันก็บ่ได้ใส่เกียร์ท่านละบัดนี้
ตัวมันดี
เข้มนี่
โอ้ยบอกคือเลยว่าท่านได้ใส่หยังอยู่
เอาเราสู้รถใส่บ่บัดนี้
ใส่
หลายปานไหน
ตามอายุ
ฮะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหลาย
เอาใส่เร็วใส่เร็วสีได้ขั้น
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยยองมันไว้
อย่าเอามือมาตรงเอานะข่อยเอาทำนี่แหละเนาะ
เอาใส่ได้หลายนะใส่โอ้ย
พอแล้ว
บ่นัว
ไตมันสิพังหมดนะ
โอ้ยบ่เกี่ยวกับไตกับหยังดอก
อันใดอีกบ่นี่
นั่นล่ะยองมันไป
นี่หยังบัดนี้ผักซี่
ผักซีเหล้าตัวนี้โอ้ยนี่แนวดีอ่ะ
แม่น
ใส่ปลาแดกปลาเดือกใส่บ่นี่
ใส่แล้วจักหน่อยใส่น้ำปลาใส่เกลือแล้ว
ใส่ถุแนวแล้ว
ใส่เบิดสูแนวแล้วพอเอ้ย
คั่นใส่บ่นี่
โอ้หอมตัวละกิน
น้ำลายข่อยแตกคั่นนี่
กินอันนี้ไหม
กินผักซีเหล้าเนาะ
มันสิพอกินบ่ล่ะบ่ไปหาขาหมาหน่อยมาจากโตนะ
โอ้ย
เอามาใส่กันเฮ็ดใส่ในนี่แม่
สิหลามหมาหน่อยมันเถอะ
เฮ็ดสูแนวแล้วเนาะมันบ่พอกินเนาะช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินอยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าล่ะ
อีหยังจะผ่านมาแถวนี้เด้อ
อย่าไกลมาเรานี่เด้อกินเบิดเลยเด้อ
อ๋อ
คั่นใส่คั่นใส่คั่นใส่
ว่าไงคือหนึ่งปลาล่ะพอ
อันนี้ปลาแดกใส่ย่ำใดบัดนี้
ใส่ตอนนี้ละ
ใส่เลยบ่
ครับมักเข้มก็ใส่หลายใส่บ่มัก
ใส่หลายก็แซ่บหลายโอ้ยน้อยพอ
จะไปหยอดตาไก่เดี๋ยวเอาเฝ้าใส่นะมันพี่น้องอยากเบิ่งอยู่นี่โอ้
เอาใส่แล้วใส่แล้ว
โอเค
สูตรพ่อใหญ่อุบลสูตร
พอไป
มันบ่มันสูตรผมดอกมันสูตรหลายคนตัวนี้
เอาเจ้าข้าวคั่วมาเจ้าใส่ข้าวคั่วน้ำบ่
ใส่ยังหน่อย
ใส่มันน้ำหอม
ใส่มันหอมตัว
คือจังออมนี่นะ
เร็วมันสิเป็นสมเลยเด้อนี่
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
เอา
ไตสิพัง ใส่ฮอดข้าวคั่ววันเถอะ
เออมันจังหอมเสียของเราพี่
บอกไปว่ามามันคือเครื่องอ้อมเครื่องเทศอ้อมนี่
กันเนาะเขาเฮาก็เฮ็ดไปมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดมื้อแรกเด้นี่
อีกแล้ว
โอ้เศร้าหันบ่ต้องสแต็ก
เอาใส่โอ้ยอันไหนมื้อแรกมันดี
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บคือเก่าล่ะ
เออ
อันไหนเที่ยแรกมันบ่ดีก็เที่ยสองก็สิดี เออ
ข้าวคั่วเด้นี่
พอแล้ว
พอไป
พอแล้วหอมแล้ว
อ๋อ
เอาข้อดีๆกิน
หอมของเราอยู่ตัวหลัง
หอม
กินตำคันสุกคือสิคักกว่านี้เนาะ
โอ้ย
นี่ยังบ่ทันสุกเด้
โอ้กินข้าวคั่วไหม
เอา แคนแคนแล้ววันนี้
คอยว่าบ่ต้องใส่บังหรอกมั้งเอาเขียงมาหั่นๆกินมันสุกแล้วเด้
เดี๋ยว
หั่นสุกข้ามือแม่เนาะ
อย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่ม
เอาหมดแดงบ่
ใส่ล่ะ
อันนี้ใส่ยังไงน่ะ
ใส่ผมพี่แล้ว
บ่แม่นใส่ได้อยู่
อ๋อ
ใส่ได้คือกัน
โอ้ยอย่าหาใส่ไปทั่วเลย
ใส่ไปทั่วเลยตัว
แต่คนจีนเขายังเอาเหล้าจีนใส่
มันหน่อย
โอ้ยเดี๋ยว
จีน
อันนี้ก็บ้านเฮาก็ใส่
เดี๋ยว
อันนี้คือกระบอกไม้ไผ่ธรรมดา
แม่น
อ๋อก็นี่ล่ะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่สีสุก
เอาล่ะลงไปเออกองลงไป
กันซอกันหลายมันสิบ่ได้เฮ็ดกินง่ายเลยพี่น้องบ่ได้กินง่าย
เออจะใส่หลาย
เอามันหลามผักหรือหลามป่าเนี่ยคือหยังแตะผักใส่
มันปลามันปลาหน่อย
จะใส่ เอาหยาลงไปวึบโอ้ยไปจะแซ่บจังวะ
เขาคือมื้อคืนนี่มัน
เขาได้บ่
ยากยากกว่านี้อีกหน่อยหรอกว่ามื้อคืนนี่
ยากแต่ว่ามันใหญ่
ว่ามันน้อยกว่านี้หน่อยเดียวเด้ล่ะ
บุ้ย
สังเกตอันเมียมื้อคืนมันอ้าปากข้างๆนี่ไม่ใช่ปุ้ยนะ
แม่นบ่
ไปเว้าพื้นพ่อใหญ่อุบลน่ะนะคือจังบังไฟพญานาค
เป็นหยัง
ขึ้นปีละเทีย
เห็นว่าล่ะ เห็นว่าล่ะ
เสียจานเหลือคนบ่มีเมียเนาะคนบ่มีเมียบ่ผมข่อยบ่ได้ดอกบ่จักหยังดอก
เว้าใส่กันเว้าใส่กัน
ลืมเงินเพิ่นลืมเหรอบุ
เออ
จื้อได้บ่บุเปิดไปพอสิบ่ให้กากพุ่นติอาจารย์เหลือ
ตกใจ
โอ้คนบ่เคยเห็นบ่ล่ะ
เอาพญาพลถือไป
เอาพ่อใหญ่
ครับ
สองกระบอกแล้ว
แม่ปืนบ่
บ่ปลาเจ้านี่มันยัดเข้าไปได้บ่นั่นน่ะ
ข่อยสังเกตเมื่อคืนมันเข้าได้อยู่ไหม
แม่
มันเข้าบ่ได้วะ
ผ้าหัว
เอาได้ตัดหัว
ได้ผ้าหัว
ตัดหัวตัดหัวตัดหัว
อันพุ่นอันใหญ่
อันนี้ใหญ่กว่าเอา
เอ้าเจ้าค่อยเลือกไว้แล้วเจ้าก็บ่เอาเนาะ
ทรมานปลาก็ได้หึก็ได้
โอ้เจ้าคือดีแต่ว่ารึบเข้าไป
บ่เข้าอีก
รึบเข้าไปโอ้ยบ่ได้กินดอกตัดนะตัดตัดตัดเพราะแต่มันจะเอาออกยาก
ผ้าตัดผ้า
ตัดหัวตัดหัวออก
หืม
ตัดหัวออกแล้ว
ตัดหัวปลาบ่
ตัดหัวไปยังนี่ละ
ตัดหัวพ่อใหญ่อุบล
เออ
บ่เฮาทางนี้ลงบ่ได้บ่
ทางนี้โลกหัวมันก็สิฆ่าอีก
หัวมันจะ
เหนียวมันก็
มันสิโดดออก
ตัดหัว
มันสิโดดออกไปตัดโอ้ยเจ้านี่ก็จะมันมักข่มขืนเนาะ
มื้อคืนข่อยก็เฮ็ดจังซี่ได้ล่ะพ่อ
ตัดเนี่ยตัด
เจ้าจับไว้แหน่
เอา
เอา
จับเข้ามาพี่นะ
โอ้พากันไปซื้อไม้ไผ่กับบ่เบิ่งโตปลาก่อน
เจ้าละมาซื้อปลามาเบิ่งไม้ไผ่
อาจารย์เหลือก็บ่มีเวียกหยังเราก็พามาหาแต่แนวอยากแนวกินอยู่จังซี่ล่ะจักสิเพศอีหยังเจ้าพาข่อยไปแนวนี้พาข่อยกินน้ำอาหารผิดศอกผิดซ่าน้ำห้างดังๆพุ่นแหมพาข่อยไปสยามพารากอน
โอ้พระเก่า
โอ้ย
พาข่อยไปนั่งกินเทิงห้องแอร์เย็นๆในแม่งฮะ
คนบ้านเฮาจะ
ออกไปวัง2 กิโลคิดฮอดเมียแล้วเจ้า
เนี่ย
โอเค
เอาได้ไป
ได้แล้ว
เอา
เอามีแต่ปลาคอนี่บ่
อย่าเบิ่งเอาเองพี่น้อง
นี่
นี่หยัง
อันเนี้ยโอ้
มันหยังอ่ะเอาซ้ำมาให้เบิ่งเอาถาดมาให้เบิ่งหยัง
เฮ้ย
งูสิงบ่
โอ้
ปลาไหลไง
ปลา
ปลาไหลไง
พอไงมันปลาไหลหรือว่าไอ้งูเนี่ย
ตัวใหญ่แท้
เอาบ่บัง
เดี๋ยว
บ่บัง
ต้องตัดเป็นท่อนตัดเป็นท่อนเด้อ
เป็นจังได
ได้สองบอกของตัวนี้
สองท่อน
เป็นได
ปลาไหลไงเจ้าไม่เฮ็ดหยังบัดนี้
กระเทียมคือกันนี่แหละอาจารย์
คือได้กินเหล้าคักแท้
กินเหล้าข่อยน้ำข่อยพี่แม่โอ้ข่อยเหล้ามันกิน
ฮะ
มันก็อยากกินเหล้าคือเฮานี่ล่ะ
ว่าเป็นสูตร
อ๋อก็มีสูตรของเจ้า
ครับ
อ๋อ
ตัวใหญ่ถูกไหม
เอาไหมผมนี่นะขี่ที่อะไรเห็นไหม
อีหยัง
นี่ไหม
เครื่องเพิ่น
เครื่องไหม
เครื่องเนี่ย
จักหน่อย
อันนี้ต้องใส่หลายๆเด้อเครื่องนี่
เออต้องใส่หลาย
เอาใส่
แม่มึงเจ้าก็ได้บัดนี้
เอานั่นลงหมดเลย
หลามปลาหลานนะ
ว่า
เดี๋ยวเครื่องมันสิเหลืออยู่ดอก
เอา
อันนั้นเอาลงไปคุกให้มันหมดเลย
โอ้มีหอดปลาคอมีหอดปลาไหลบัดนี้
พุ่นปลาหลาดเขาได้อีก2ตัวอยู่พุ่น
ปวดบ่อึดบ่อยากได้อยู่นี่อาจารย์
บ่
ยืดทงคักเว้ย
โอ้
เอานั่นมาใส่
เอามาใส่คือเก่าล่ะเจ้าน่ะเจ้าปรุงให้ข่อยไหมได้บัดนี้
เอาใส่คือ
รสจัดเด้อนี่รสจัด
จัดจักหน่อย
รสจัด
จัด
บูยพอ
จัดบ่
จัด
จัดครับ
เข้มจัด
มา
เข้มจัด
เอาข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่วมันเป็นตะคักเอาละ
เอา
ผงนัวไม่พอผงนัว
ผงนัวใส่หลายๆจัด
เออใส่หลายๆพอจัก2ช้อนน่ะ2ช้อน
เอาบ่
ลองเมือง
เอา
ข่อยว่าอันนั้นมันสิจางเลยข่อยว่าปลาคอน่ะมันสิจาง
โอ้ย
มันนี่
บ่มีหยังหรอกพี่น้อง
เอาเจ้าว่ามากเนาะ
มากผมเนี่ยผมมัก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
แม่น
น้ำปลา
ปลาลงไปโอ้ข่อยว่าเข้มกับมือพญาอุบลนี่ก็พอแห้งแล้วข่อยว่านี่
หลามปลานี่เขาใส่บักนาวบ่
หน่วย เพราะมันก้อย
กะลองใส่ดูดิเอาข่อยว่านเจ้าปาดนี่ข่อยยังบาดนะ
ปลาหยัง
ปาดโอ๊ต
อ๋อปาด
มันมียักบ้องบิดไอ้บิลลี่
เอาใส่ตัวนึงสิบ่ได้
เหลือสองบ่
ได้สองกันบ่
ได้สองบ้องนี่
เอา
โอ้ยก็เอาใส่เล่มกันโลด
ใช่ลองใส่ผม
ก็ได้ตัวละบ้องได้เครื่องนึงหันเครื่องนี่นะแล้วก็
หันเครื่องสินี่
ใส่ทอนละบ้องนะ
ทอนละบ้องมันบ่เบิด
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นเอาอีกแล้ว
เอาปาด
เอาเขาเจ้าได้ทำการแบ่งเป็นสองส่วนเรียบร้อยแล้ว
พูดสองพูดเมืองมัน
เอาใบตองเอานั่นนี่
ใบตอง
ตะไคร้ข้างหลังตะไคร้ข้างหลัง
ใส่เข้าไป
แม่นบ่
แม่
กูคือพ่อซีนพูดพันกูเด้ถือไว้เอามาอีกบิลลี่
ปลาคอ
เอาแซ่บบ่แซ่บกับถ้าเบิ่งกันแล้ววะ
ปลาไหลนี่หูว่าปลาเนี่ยมันเป็นยังคือเป็นปลาไหลธรรมดาเนื้อมันที่แซ่บที่สุดในบรรดาเนื้อปลานี่พระอีสวนนี่มันแซ่บหลายเรากินแล้วเราแซ่บแม่มเห็นได้เนาะกูยังสิคนที่บ่ได้กินน้ำเราเลยไปยันมันได้ต้มเป็นเนื้อปลาไหลนี่อีหลีครับบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง
ลองเว้าลองเบิ่ง
เออมันเป็นเนื้อที่แซ่บเป็นเนื้อที่ สุดอาหารแบบประเภทปลานี่อันนี้จ้องไว้เพิ่นเหลียวเห็นเพราะว่าสิบ่ได้ลบหลู่เพิ่นเพิ่นมัก คนก็เลยไปญาติกินอยู่กับเต่าพระอีสวนเพิ่นมัก
โอ้สุดยอดเลยเงี้ยตะไคร้
อ๋อ ปลาไหลกับเต่าที
ปลาไหลกับเต่าครับเพิ่นมันแซ่บเพิ่นก็เลยเอากระดองเหล็กหุ้มไว้เต่าก็ได้
เอาไปเสี่ยงวันเถอะ
น้องมิกมาก่อไฟเลยบัดที่นี่เมื่อนาทีพ่อใหญ่อุบลแล้วเด้อบัดนี้
ผู้ช่วย
เอาไปเตรียมก่อไฟครับพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นเลยบัดนี้
บัดนี้ดังไฟเลยเฮา
โอ้ไฟลุกแล้วบัดนี้
ร้อนเลย
ฮะ
ร้อนครับ
หอนมึงก็ไปยืนอยู่ไกลไฟเห็นหยังเขาจับมึงจีด้วยน่ะใส่เวลาโดนบ่พ่อใหญ่
บาง3 ชั่วโมงนี่ล่ะ
โอ้ยกูกลับบ้านก่อนซั่นล่ะ มันหยังเย้บักนี้ไปถือหยังมาอีก
ได้อีกตัวบ่ ปลาสลัดเด้อกินเบ็ดข่อยเด้อ
ฮะ
ปลาสลัด
ใส่เบ็ดหันได้ปลาสลัดมาอีกแล้ว
เออ
อะไรเขาเรียกปลาอะไรพี่
นี่แหละ ปลาสลัด
ปลาฉลาดเอาทำไมไม่ติดเบ็ดอ่ะ
เนี่ย
มันโง่
แสดงว่า
ติดเบ็ด
โง่ดิ
เออเอา
ปลาฉลาดก็ไม่ติดเบ็ดดิ
เออแม่นเนาะปลาสลัดมันเป็นหยังคือติดเบ็ด
อันนี้ปลาโง่ดินี่
โอ้ย
ปลาโง่ตัวน่ะ
สร้างเว้ย
ติดเบ็ด
เอามา พ่อใหญ่บนจี้บักนั่นน้ำแน่น่ะ
<laughs>
อย่างนี้ต้องพลิกบ้องป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
อืม
พริกน้ำก็ดี
บ่
เออพริกมั่งก็ดีนะ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาพริกใส่มันจะได้เผ็ดไง
นั่นไง
<laughs> โอ้ลูกน้องเจ้านี่ก็รู้จักความเว้าเนาะ
มึงพาลูกกูไปแล่นเล่นอยู่ทงหน้าพุ่นไป
โอ้มี พอดีมีนักเรียนจบจากค่ายลูกเสือทั้ง พวกน่ะ
มาดังไฟให้ใช่ไหม
ทางสระบุรีพุ่นนี่ครับค่ายยังดังๆพุ่นนี่
อ๋อธนรัตน์
ธนรัตน์พุ่นนี่เนี่ยมา
แมน
ที่เขาเรียกว่า ลูกเสือ
ลูกไผนี่
ลูกหมาครับ
<laughs> แม่มบาดที่นี่ลูกหมาพะนะ
ที่สุด
พอดีตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแลง2 ทุ่มได้กินกัว
เอาเข้าไว้ใกล้มิก
บ่เมกบ่
ครับ
ขอบอกนะครับ ผมไปอยู่บ้านใครไหม้ทุกหลังครับ
บักหนีมึงอย่าไปอยู่บ้านกูเด้อ
ค่อยๆใส่ไป นั่นละมิก
แต่นี้ด้วยมันจะได้สุกไง
โอ้ ซุ้มจังสี่เลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นแม่น
มันสิฮู้ได้จังใดว่ามันสุกได้ตอนใด
โอ้ก็คือต้มปลานี่ล่ะเดี๋ยวไปเปิดมันกระบอกนึงมันสิหอม
เดี๋ยวมันสิปูมออกมาดอก
มันสิปูมออกมาตัวนั้นเริ่มออกมามันติดแน่นบ่ทันปูม
อะไรปุ่มนี่คือว่าอะไร
ปูม
มันจะฟดน่ะ
ฮะ
แปลว่าอะไร
มันจะฟด
มันจะเป็นฟอง
โอ้ย
มันจะเดือดมันจะเดือด
ฟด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 เหมือนน้ำเดือดอ่ะ
อ๋อ
อย่าสูบยี่พ่อกะ
มันพดนะ
มันจะฟด
เฮ้ยนั่นมันพุ่งออกไหม
มันดันออกแล้วใช่ไหม
ตะไคร้มันพุ่งออกมันดันออก
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันพุ่งออกอ่ะ
ปลาเป็นตัวเลยวิ่งออกมาน่ะ
ปลามันพุ่งออก
หันมาห้องเลย
เฮ้ยปลามันพุ่งออกปลามันพุ่งออก พ่อใหญ่อุบลปลามันพุ่งออก มาเบิ้งเถอะแม่เท่านี้ปลามันพุ่งออก
ใส่ละแนวใส่เจ้า
มันยังไม่ตาย
เฮ้ยทำไมมันพุ่งออกเงี้ย
มันเดือด
ฮะ มันเดือดแล้วมันพุ่งออกเหรอ
มันก็ดันออก
มาเฮ็ดเถอะแม่เท่านี้ข่อยว่า
โอ้ยมันฮ้อนสิข่อยไปจังไดเนาะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้เนี่ยข่อยว่างนี่มันก็หลุดเลยนี่
อย่าเฝ้าวางทีล่ะเดี๋ยวถามแป๊บเดียว
แม่เป็นจี้แล้วบัดนี้จี้แล้ว
เดี๋ยวอย่าเฝ้ามันติดสุกแล้วตัวเร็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 ว
เดี๋ยว เฮ็ดจังไดวะ
พอ
เอาไป
โอ้ยมันสิไหมทัดมิกถอย
ไปมันสุกไป
นี่
กินดีหรอเขาใส่แหนนพวด
โอ้
มันสุกแล้วตัว
มันสุกแล้วมั้ย
สุกแล้ว
โอ้
เลยปั๊บนึง
เอาบอกมันออกมาเถอะแม่
อันนี้ตัวหั่นเครื่องนึงตัวนี้
แม่นตัวใหญ่ๆน่ะ
โอ้
มันแหนนพวดนะ
เคี่ยวออกมันแหนน
มันแหนนมันเลยดันออก
มันว่ามันแหนนเนี่ยอ๋อมันก็ค่อยๆมันจะเดือดมันจะฟดออกพุ่งออกตรงหัวมันวะ
จับบ่แน่น
กูเห็นใน YouTube ที่เขาล่องหลามปากเขาคือบ่เฮ็ดยากปานนี้วะ
เขาไฟทาน
โอ้
เขาไฟทาน
อ้าวเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย
แล้วเราได้ครับบัดนี้
อันนี้เรียบร้อยแต่ตอนนี้มีปัญหาคืออันไหนคือปลาไหลอันไหนคือปลาซ่อน
อันนี้ปลาซ่อนเนี่ย
อันนี้ปลาซ่อน
เสียงดวง
เดี๋ยวเอาออกจะหูดอกเว้ย
เอาอย่าไปใกล้ๆเอายืนขึ้นเบื้องนะ
เอาน้องมิกเทใส่เลยปลาไหลปลาไหล
เฮ้ยทำไมหอมอ่ะ
มันสิออก
เทสนีเทสนีมาเบิ้ง
โอ้
ดี
ไหลหลามไหล
หลามปลาไหลอันนี้หลามปลาไหลแม่มัน
โอ้หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
โอ้โหหนึ่งโดนด้วยนี่
อุ้ยโดนพอดีเลย
หนึ่งโดนพอดโอ้
พอดีบ่โดนบ่โดน
ฮะหอมอยู่หอมอยู่หอมอยู่
ยอดแล้ว
อันนี้ปลาไหล
อันนี้นี่มันอยู่เกี้ยงกันปะวะ
ปลาไหลปลาไหลมันมีสองกระบอก
เกี้ยงกันปะอันนี้น้ำบ่นี่แม่นบ่
นั่นสิแม่นไหนแม่น
ติดกันนี่นะ
เอา
ครับครับ
เทเบิ้งเทเบิ้ง
จัก
เฮ้ยมันห่มกันนั่นล่ะ
แห่ไหลคืน เล้าเลย
ไหล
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 มาเบิ้งมาเบิ้ง
มาเบิ้งพี่น้องเอาเบิ้ง
นี่หลามไหลย่างแซ่บ
หอมตัวละเนาะ
หอมเอาปลาไหลบ้างไหม
มาเนี่ยเอาถาดนั้นมา
เอาปลาไหลบ้างไว้ป่ะเนี่ยมาน้องมิกมาเอาถาดมา
ปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อนเอามาเบิ้งมาเบิ้ง
เข้าไปเสียบหน่อยเสียบหน่อย
ลงมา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 โอ้ยเครื่องไหม
อยู่ใส่บุแล้วปลาก็ได้
ปลาอยู่ใส่วะ
ปลาใหม่แล้ว
ไม่ค่อยๆออกมาแล้วทีละท่อน
โอ้
มันเละ
พอ
หุงข้าว
ใส่นี่เลย
หลามปานใส่ผักขาได้ปะ
อาจจะได้อาจารย์
ผักกระเดาเด้
ผักกระแยงผักกระแยง
อย่าบอกลิงผักกระแยง
เฮ้ยโอ้
พอดีเลยพอดีเลยพ่อ
โอ้
เอามาใส่อีกเอามาใส่อีกหอนพอ
ต้องริมช่อนอันนี้มันเป็นชิ้น
ใส่ไว้วันนี้
ตัวที่สามปลาคอ
โอ้พอดีเลยครับพี่น้อง
เป็นชิ้น
ปลาอะไรพ่อ
ซีนไหม
ปลาช่อนปลาช่อน
เอามาใส่
ต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ใส่เลย
ใส่เลยไม่ต้อง
อันนี้ปลาหยัง
ปลาคอกับปลาหลาด
ฉี่เงี้ยฉี่เงี้ย
นั่น
นั่นเนี่ย
เหลืออยู่หัวมันอยู่
โอ้เอาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเอาสองอย่างนี่ไปนั่งกินกัน
ครับ
หลามปลาครับ
เอาละครับพี่น้องแล้วเราได้บัตรเนี่ย บัตรนี้มันห้าจะกินเราได้บัตรที่นี่
หลามปลาพากันหลามตั้งแต่ตอนยามมื้อเว้น
ครับผม
ตั้งแต่กลางวันยันมืด
ครับ
เบียดเบียดโอ้เบียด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 
เดี๋ยวพี่ มีแหวนบ่นี่
สมาชิกเราเพิ่มมาอีกคนหนึ่งมาอีกองค์หนึ่งนะครับก็คือน้องบี
สวัสดีค่ะ
นะครับ
มา
เอาแนวมาโฮมตัวเพิ่นเอาแนวมาโฮมตัว
บอกว่ามึงสิมั่งแต่เที่ยงพุ่นกูกระทากินขนมจีน
รถมันติดรถมันติด
บอกค่ะค่ะแล้วก็เอาหมูไปส่งลูกค้าเนาะย่านหมูมันเน่า
หมูหยัง
นี่คือเดี๋ยวเราแนะนำหลามปลาของเราก่อนหลามปลาตอนนี้นะครับ
เอาว่าไป
เราก็ก่อนจะตำส้มตำเสร็จก็สิทอดหมูแล้วก็แห้งพอดีพี่น้อง แต่ก็แซ่บเซ่คือเรานะครับแนะนำเมนูนะครับน้องบีขายหมูทอดเนื้อทอดครับนี่นะครับเป็นเนื้อทอดหมูทอดสูตรอีแม่บ่
เดียว
สูตรอีแม่หมูแดดเดียวค่ะแบบติดมันค่ะ
เนื้อแดดเดียว
ขายหาซื้อได้ยังไง
ปลาแดก
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
บีบี
จ้า
นี่อีเลฟอนบ่
มีค่ะมีเบอร์โทรจ้า 0990924269 จ้า
นานละโทรไปส่งทั่วประเทศ
เดี๋ยว
โอ้
ยุ่งจังเลยยุ่งจังเลย
หยิบมาหน่อยไหมหยิบไหน
หมู
หมู
หมูแล้วทำไมต้องมาเข้าซุกครับว่าตรงนี้
แทรกไม่ใช่ซุกแทรก
แทรก
แม่บอกน้องสาวค่ะ
เออ
อร่อยบอกต่อด้วยนะคะโอ้พอดีร่มข่อยเลยเนี่ยเบอร์โทรเอาไหมเบอร์โทรไหม 0990924269นะจ๊ะ
อันนี้
อยากซิมอยากแสบไปโทรมาได้จ้า
มาขายหมูทอดมันเถอะ
ค่ะขายหมดตอนนี้ค่ะ
เออ
ขายทุกอย่างค่ะ
ขายยังไง
ที่หลาขายยังแน่ป่ะนี่
ก็ขายแต่หีอ่ะตอนนี้
โอเคโอ้ยอีพ่ออีพ่อก็กำลังเล้งไปมองกันซะนี่
เอามีเงินสืบบ่ล่ะว่าสิขายอยู่เขาว่าเศรษฐกิจมันแย่เขาว่า
เจ๊
เขาว่าเช่าขายซะก่อนอันนี้มันแพงว่าสั่นก็เลยขายหมูก่อน
เอาแล้วก็
ขายหมู
หมูทอดครับแต่ว่ามื้อนี้เขาเห็ดหลามปลากินนะครับสูตรหลามปลาของเราผ่านนะครับวันนี้ของพ่อใหญ่อุบลเอาสองคนนี่คือบอกว่าจ่าจักอีหยังยุ่งยิงยุ่งยิงกันทุกสองคนเห็นไหม
ยังว่างเพิ่นบ่ให้เว้า
ก็เอาไว้ซ้ำนี่กันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณในช่วงกักตัวพวกเราก็ไม่มีเวียกมีงานอะไรกันหรอก
ครับ
ก็พามานั่งซุมกันกินข้าวกันทุกวันนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวนะ
พอลดอีกแล้วน้อง
เนี่ยถ้าไม่โดนตบนอนไม่หลับ
ครั้งแรกมันต้องเบาๆค่อยๆทยอยขึ้นไงครั้งที่3ครั้งที่4คงไม่มาอีกแล้วแหละเพราะว่าครั้งที่3คือตบแรงไปแล้ว
ไม่ได้อาจแสบบ่หมู
แซ่บครับหมูทอดครับก็สร้างเอาแล้วกันกับน้องบีนะครับเบอร์โทรตามนี้ให้ไปขอบคุณหลายๆนะครับ Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไร